I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาเล่น yue skin ใหม่ครับ เป็น skin น้ำแข็งนะ ผมบอกเลยว่าผมชอบนะธีมนี้นะครับธีมพวก skin น้ำแข็งอะคือผมชอบหมด ส่วนมากแล้วพวกเอฟเฟกต์ของน้ำแข็งอะมันจะสวยอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า skin yue เนี่ยจะทำออกมาได้สวยหรือเปล่า แต่skin ทูเลนน้ำแข็งอะสวยนะครับผม อ่ะอันนี้ผมก็อัพเป็น skill 2มาก่อนครับผมปาไปชึบ อู้ โอ้โหอย่างสวยอะ แล้วตอนที่มันไปกระทบอะมันเป็นเหมือนแบบเป็นน้ำแข็งขึ้นมาด้วยอะ สวยมากนะครับ อ่ะ skill 1ก็คงจะโยนเหมือน skill 2นะครับ แต่ตอนนี้เราโดนเวท ผมยิงจ่อไปเลยครับผม โอ้เพื่อนเปล่าโดนเวทแล้วนะ โอ้โอ้โอ้โอเค flick ออกมาก่อน หนึ่งส่วนไป สอง และสองแบบ stack ครับผม first blood นี่ คุณที่ตี blue มาให้ แต่ก็นาคอนเราก็ไม่มี blue เหมือนกันนะ <laughs> ผมไม่สามารถกันได้จริงนะต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ปูตัวนี้แล้วเดี๋ยว warp กลับบ้านเติมเลือดก่อนนะ เลือดเราไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่ ปิ้ว ปิ้ว เสียงเอฟเฟกต์แบบฟังชัดนะ ซึมสุบอย่างเงี้ยแบบ ดูสะใจเลย ชอบนะ เสียงเพลินดิ โดนสองดักครับ ไหนตรงนี้หรือเปล่าเหมือนจะไม่มีครับอุ้ย แย่แย่แย่โอเค สวยลัมเบอร์สวยสวย ผมออกมาได้ผมออกมาได้ แอบทำอะไรจ๊ะ เอาไปด้วยทุเรน อยากจ่ายความสดใส ด้วยสะเก็ดน้ำแข็งที่เรามี ผักอุ้ยอู้ ulti สวยจัด แบบ เป็นน้ำแข็งหนามแทงขึ้นมา สวยมาก ผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง skin ที่ผมชอบนะ เอฟเฟกต์ skill อย่างเงี้ยก็สวยนะครับผม10 เต็ม 10 เลย โมเดล skin ก็สวยนะครับ ทำดีครับผมยูเอ skin นี้ หรือว่าผมแบบชอบสายน้ำแข็งอยู่แล้วก็ไม่รู้นะ แต่มันสวยจริงอ่ะ มันแบบ มันมีเรืองแสงด้วยอ่ะ แบบตอนที่เราปล่อย skill 1 skill 2อ่ะ เพลินครับเพลินครับ skin นี้เล่นเพลิน เล่นเพลินครับแต่ตรงนี้เพื่อนเราโดนครับ ยังมี ulti อยู่ครับผม โอ้โหยกเข้าไปฮะ ได้เลือดผมบอกเลยว่าได้เลือด น่าจะกลับบ้านไหมทูเลน ผมจะไม่ได้เดินอะไรเยอะนะเพราะว่าตอนนี้ roam เรากลับบ้านอยู่ใช่ไหมแล้ว map มันมืดทุกคนดูดิฝั่งมันหายไปหมดเลยอะ เราเดินมั่วซั่วเราตายได้นะเราเป็น UA อะ ก็พยายามเคลียร์ creep ครับผมวิธีการเคลียร์ creep ครับก็ยืนเอียงๆนะครับผมอย่าไปยืนตรงๆนะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะโดน damage กับ creep น้อยแล้วควรจะให้แบบ ขอบ skill มันโดนอะให้เส้นมันผ่าน creep อะ
This is my destiny and
ไปทางไหนไปทางไหนนาย ชึบ ไม่โดนไม่เป็นไร
I command you to forget what just
เราจะช่วยลัมเบอร์ยังไงดี ผมไม่อยากเอาตัวเองเข้าไป ลึกไปมากกว่านี้ผมต้องรักษาตำแหน่งยืน <laughs> แต่เมื่อกี้นี้เราอาจจะเข้าไปช่วยลัมเบอร์ได้ไหมแต่ผมไม่เห็นหยานไงหยานอาจจะซ้อนได้ ตำแหน่งยืนผมไม่ดีผมก็อาจจะตายได้นะครับ
Ally has been defeated.
ซึบ ได้เลือดครับได้เลือดครับผม หยานน่าจะหายไปประมาณ 30% ครับ เดินขึ้นมาแวะที่เลนบนต่อ แต่ระวังตีมี่อยู่ในพุ่มนะผมก็จะไม่เดินไปเหมือนเดิม เจอพุ่มก็ต้องระวังครับตีมี่เดินแซบเข้ามาตรงกลางครับผมเดินสายมาแล้วผม จ่าย2 skill ครับ อีกหนึ่งทีโอ้คีปไม่ตายว่ะทุกคน ผมเสียดายรถถังคันนี้มาก โอ้ผมได้ทำอะไรผิดพลาดลงไปหรือเปล่า โอเค เตะออกไปครับผมผมยังรอดอยู่
Worthy.
โซนให้โซนให้ อยากได้นักใช่ไหมอะทูเลน อยากได้นักใช่ไหม ยก ได้ชุบครับได้ชุบ สวยนะอันนี้ แต่ไม่มี damage ต่อแล้วอะผมหมดจริงเตะก็ไม่มี สุ่ม 2,700 อย่างแรง เดี๋ยวผมจะไปต่อที่บูมติ๊กนะทุกคน ได้กว่านี้มาแล้ว บิวนี้จะเป็นบิวที่แรงมากๆนะ เหมือนเดิมครับบูเจาะเวท อาโกดี้บูมติ๊ก mage ตัวไหนเล่นก็แรงครับผม ตึบเจ็บไหม ปางตาย <laughs> ปางตาย อาจจะกลับบ้านเติมเลือดนะผมว่า หรือว่าอยู่ หรือว่าอยู่ หรือว่าอยู่ก็ต้องโดนครับ สืบเต็มอกโกโจซาโตรุ
Affection.
เคลียร์กลางก่อนเหมือนเดิมครับเราไม่ใช่ mage เดินเกมทุกคน ก็พยายามเคลียร์ creep ฟาร์มแล้วก็รอเล่น fight นะครับผม ยิ่งฝั่งตรงข้ามมาเล่นกลางมากเท่าไหร่คือเราก็จะยิ่งชอบครับไม่ต้องเดินไปหาเลย หยานเข้ามากลางครับผมตรงนี้ผมจ่าย skill ตายครับเรียบร้อยหยาน ไม่ต้องเดินไปไหนครับทุกคนเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามก็เดินมาหาเราเอง อยากจะแย่งตัวนี้โอ้โหแต่ว่าตีไวมากนะ ด้วยความที่เป็นเอเลนดอร์ด้วยแหละ ตอนเลือดไปก่อนตอนเลือดไปก่อนตอนเลือดไปก่อน skill ใส่ creep skill ใส่ creep skill ใส่คนด้วยแบบเฉียด ครึ่งหลอดแล้วอะตัวเลนน่าจะรำคาญผมอยู่นะ <laughs> คือเจอแบบนี้ก็เดินยากนะเพราะว่าเลือดมันไม่ค่อยพร้อมเดินเท่าไหร่ตัวนาคอสตัดครับที่ป่าบนแล้วก็เรียบร้อยครับเดินแบบเลือดครึ่งหลอด
To join my cause.
เอาน้ำแข็งมาเสิร์ฟแล้วจ้า เตะออกไปก่อนเลยครับผม ไม่รู้นะ ulti ทุกคนเรียกว่าอะไรแต่ผมเรียกเตะเพราะแบบ มันเป็นการแบบผลักฝั่งตรงข้ามไปออกไปอ่ะ
Melodies go
ไปต่อที่มงกุฎเลยครับผมพอได้เป็น Boomstick มาแล้ว ประกอบร่างเลยครับ2 item อาโกนี่ Boomstick 2 item มหาเวทแล้วยกสวยครับ เต็มหลังอะหยานอะ น้ำพงน้ำแข็งเกาะหลังเต็มไปหมดอะตอนนี้ แต่ละคน เดินไปทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อยครับ อยากกินน้ำแข็งใสอะเปล่า อย่ากลางครับ สบายใจ ผลักออกมา
Perfection.
skill ดัก skill ดัก แต่เพื่อนเราล้มครับ
My victory
ลัมเบอร์ แต่ไม่เป็นไรผมกับเอลสูยืนคู่กันแบบนี้ก็ได้โป๊กกันแบบไกลๆครับผม ติด ขอไม่ได้ขอไม่ได้ขอไม่ได้ครับผมยังออกมาได้อยู่อันนี้ฝืนเกินไปหน่อยครับแต่ยังดีครับที่เขาจับเราไม่ได้ วิญญาณทุเรนเข้าสิงครับเมื่อกี้นี้พิวไปหน่อยตายครับทุเรนเอ้ยกดเกิด ซูมยัด skill หมด skill cooldown ครับ skill cooldown skill 2พร้อมฟึบ ฟึบ เอาไป2ฟึบ ตีแปะ
Dodging is futile.
ซึบ ซึบ
Uh-huh.
โอ๊ะ
Just as I
มายังไงอะมายังไง ไม่ตาย นิดเดียว หิว creep ไหมหิว creep ไหม หิว creep ก็โดนผม โอเคน่าต้องรีเลือดก่อนครับ แต่คิดว่าชนนะเด ผมว่า ด้วยความที่ เราอยากรวยเราก็ต้องอยู่ก่อนครับ โอเค
Just as I expected.
อ๋อมีลัมเบอร์ ส่งน้ำเกลือมาให้ครับนี่เรียกว่าสายน้ำเกลือ ไปกันต่อ
Deadly precision!
นี่ไง
The Imperial
จึบ จึบ เต็มเม็ดเต็มหน่วย
My victory is imminent.
<laughs> อ่ะ แบบนี้ถ้าเกิดเราได้คุม map แบบนี้ อันนี้สบายนะถ้ามาไม่ถึงตัวผมอะ ผมโยน skill เรื่อยๆนะครับ ยกแล้วตายแน่นอนครับ เต็มข้อ
There's no greater honor than falling by Yu Yao.
มี skill ก็เดินขึ้นไปจ่ายครับไม่มี skill ก็ถอยออกมาครับ ตีมีนี่ถึกนะเนี่ย มามงกุฎมาแล้วไปต่อที่เจาะเวทเลยครับ ฮายาบอกก็แค่เดินมาดูเฉยๆมันต้องเล่นแรงขนาดนี้เลยหรือ ใช่ฮะ ใช่ครับ เอาไปก่อนโกโจ เอาไปอีกโกโจ <laughs> กลับบ้านหรือยังยังไม่กลับหรอ ยังไม่กลับใช่ไหม ยังไม่กลับใช่ไหม ฮายามันเป็นยังไงเอ้ยเอ้ยโอ้ ยอมแล้วอย่าทำผมเลย
Deadly
ผมช่วยอยู่หู 4,100 หายไปเลย เต็มเต็มครับ
Simpleton.
ยก นี่ หลุดรอดไปได้นะหลุดรอดไปได้นะ ฮายาบอกใครจะไปกลางไปทีได้ไหม ไม่ค่อยอยากมาเลยเลนนี้ มันหนาว เลนกลางมันหนาว ดัก โอเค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 ถือว่าพลิ้วนะถือว่าพลิ้ว ผมก็ไม่น่า skill ดักก็น่าจะแบบเนี่ย skill ไปตรงๆเลยก็น่าจะโดน แต่เราก็นึกว่าจะโยก
Melodies go unheard.
อยากได้ยังเลย
Treasures go unseen.
บูนี้ ก็คือผมมีบูนี้ที่ผมไม่ต้องกลับบ้านเลยเนี่ย ปึ๊บโอเคโอเค อันนี้ได้บูครับได้บูมาเล่น
My victory is imminent.
ฮายา ฮายาเอาไปโอ้ยโอ้ไม่
Uh-huh. Just as I
อย่าโกรธกันเลยเอเลนดอร์ ยกสวยแบบนี้แต่ว่าไม่ตายครับ ต้องถอยออกมาก่อนนะตั้งโซนตั้งโซน แต่ว่า อุ้ย มันลบล้างครับมันลบล้าง skill ผมเอเลนดอร์ เดินขึ้นไปจ่าย skill วิ่งครับบอกเลยว่าต้องวิ่งช็อตนี้ <laughs> เล่นโคตรหนุกอ่ะ
I was born to rule.
มีบูใช้นี่เล่นสนุกมาก
This is my destiny.
And my burden.
โอเคเพื่อนฮิวให้ละ คิวเคลียร์คลิปก่อน ฝั่งนู้นตาย3นะแต่ตีมี่เกิดละ
Expected.
นาคอสเอลสุเล่นข้างบนไปหมดแล้วนะ <laughs>
Uh-huh. Just as I expected.
เราไม่มีนาคอสนะเราเล่นสุดไม่ได้เราแค่แบบหยอกๆก็พออุ้ย
The Imperial Palace admired by
สวยนะตีมี่
far from glamorous. It is but an open wound surrounded by
เคลียร์คลิป โอ้แย่ละ อ๋อหยาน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  รู้แล้วพอเถอะโอเคโอเคมันไม่ได้เอาผมมันไม่ได้เอาผม หยาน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 รู้แล้วครับ ผมรู้แล้วครับพี่หยานพี่พอแล้ว <laughs>
Uh-huh.
พี่ขนาดนี้เหรอ
Just as I
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หยาน โอ้โอ้โอ้ตีมี่เข้ามาโอ้โหหลุมล้อมลับเบอร์เอา ลับเบอร์บังผม จิตวิญญาณของโรมิงอะนะ
Just as I expected.
<laughs> โอเค โหโคตรสยองอะ โคตรสยองอะหยานมันไล่ผมอะ <laughs> ถ้าเกิดโดนลำนี่บอกเลยว่าไม่รอดครับอย่าทำผมเลยพี่ตีมี่ มันเริ่มจะหมั่นไส้ผมหรือเปล่าตอนนี้ มันบอกว่าจัดการยูเอก่อนเลย คิวแรงนักโป๊กไม่หยุด เช็คทุกพุ่มครับผม
Melodies
ทำเหมือนว่ามี hack map แต่จริงๆแล้วก็ไม่มี
treasures go unseen.
ทำอะไรตีมี่นายทำอะไรอยู่ในพุ่มนั้น ยังซ้ายโดนไหมไม่โดนเอาไปก่อนเลยทูเรน แต่จะเคลียร์คลิปก็เจ็บหน่อยนะ แต่จะเคลียร์คลิปก็เจ็บหน่อยนะพี่ ข้างล่างอ้าว แตกหมดอย่างงี้ โอ้โอ้แย่แย่แย่แล้วโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากลัมเบอร์มันจะไหลป้อมเข้ามามันจะไหลมันจะ คือเรียบร้อยผมไม่น่ารอดโอ้โห โอ้พี่หยาน เที่ยวจริงเกิน เอาไม่ได้ตังค์ด้วยเหรอ
Uh-huh. Just as I expected.
ไกลไปหน่อยไกลไปหน่อย แย่ละ แย่แล้วตอนนี้พี่หยานโมโห โมโหมาก พี่หยานมันโมโหมากแล้ว เราไปทำให้พี่เขาโกรธอะดิ พี่เริ่มแบบทนไม่ไหว โอ้ยแล้วก็แบบเอลสู่ตายก๊อตขึ้น ข้างล่างข้างล่างข้างล่างก็มีข้างล่างก็มีมวยแต่เอาไปก่อนเลยโกโจ
It means nothing to
ถ้าผมเคลียร์กลางอย่างนี้ผมโดนพี่หยานปิดไปเนี่ย ขอตอดเลือดสักนิดสักหน่อยอุ้ยมันลบล้าง โอ้โอ้โอ้โหยิงแรงอ่ะ ยิงแรงจังเลยโอ้ยนาคอสปาด แบบนี้มีสยองน่าจะขี้นะ ระวังผีเสื้อตัวน้อยตัวนี้ให้ดี เดี๋ยวผม warp กลับบ้านกัน warp เลยขี้เกียจเดิน ข้างล่างนี่เหมือนหยาน
Melodies
มันพยายามอยู่นานแล้วนะในสุดคือมันก็ได้ป้อมไปแล้ว
Unseen.
โอ้พี่หยานเขาเอาจริงแล้วเด็ตอนเนี้ยเราเป็นเรื่องแล้วนะ ออกไปก่อนเอนอ ผมต้องตัดสินใจออกไปตัดเลือดนะเพราะว่าตอนนี้มัน late game แล้วหยานมันเก่งมากตอนแรกผมจะออกมาเป็นแบบพวกตัวแข็งแบบเอาไว้เอาตัวรอดนะแต่ตัดเลือดก็ได้ครับ
I command you to forget what just
ออกไปเถอะเพราะว่าหยานมันเก่งขนาดนั้นละ
Uh-huh. Just as I expected.
เคลียร์กลางก่อนโอ้โหเคลียร์กลางแบบอู้ โอ้โอ้พี่บ่าวเอนดอร์
You to
โอ้พี่ตีแรงเกินไปปะ
happened.
หยานเอาแล้ว อย่าให้หยานข้าง ใส่มาได้ไหมใส่มาได้ไหมเฮ้ยตุ เลน
Born to rule.
ซึบ
This is my destiny and I wrote it.
เต็มอก เจอไปเรียกว่าเสื้อเปียกอะน้ำแข็งผมอะ <laughs> ยก กัดเอนดอร์ โฟกัสเอนดอร์ก่อนและเอนดอร์ตายแบบนี้ก็ต้องซ้ำศพ ครับผม ชึบ ก็ได้เลือดก็ได้เลือดผมบอกแค่นี้แหละว่าก็ได้เลือดหยานเนี่ย หยานมันไม่มี ulti แล้วดิใช่ปะวะ มีไหมเนี่ย โอ้โหไม่มีก็แย่แล้วพี่ก็กด ulti แล้วน่ะ
To me.
โดนครับพี่หยานครับ กดแข็งแบบเซตให้ผมเลยดิ วันนี้ โชว์ ulti ก่อนจบเกมครับผมแบบสวยๆ GG ครับผมเกมนี้ ก็เป็นเกมที่เล่นยูเอฟินนะสนุกนะครับ เอฟเฟกต์ skill มันสวยด้วยอ่ะมันเล่นมันก็เพลิน อย่างเอฟเฟกต์ skill มันก็เพลิน สบายไปหมดเลย รู้สึกสบายตา <laughs> ก็เป็นดาวที่54ขึ้น55นะครับก็เก็บ MVP มาได้เลยครับสำหรับเกมนี้ ยูเอนะก็เป็นตัวที่เก็บ M ง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวมันจ่าย damage ได้ค่อนข้างง่าย แต่มันก็แรงด้วยนะครับผม โห skin อย่างสวยอะดูดิ สีฟ้า แบบนี้ต้องซื้อนะใครที่เป็น main ยูเอว่า ต้องโดนแล้วนะ skin นี้ สวยจริง โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิก หรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ